แปรงปัดมาสคาร่าในภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร A
Hairbrush.
B
Toothbrush.
C
Mascara wand.
D
Paintbrush.
คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก C
Mascara wand.
ขวดน้ำยาทาเล็บในภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร A
Nail polish bottle.
B
Perfume bottle.
C
Shampoo bottle.
D
Water bottle.
คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก A
Nail polish bottle.
พรมในภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร A
Blanket.
B
Rug.
C
Doormat.
D
Tapestry.
คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก B
Rug.